สวัสดีทุกท่านนะครับผมพบกับผมแล้วก็ช่อง VchaiBlog นะครับวันนี้เราเจอกันช่วงเวลาเย็นๆนะฮะวันนี้จะพาท่านไปปั่นจักรยานออกกำลังกายกันนะครับผม ตามท้องไร่ท้องนานะฮะแล้วก็ดูบรรยากาศที่ตอนนี้เขากำลังดำนากันอยู่ในช่วงฤดูฝนนะฮะ ก็เป็นวิถีชีวิตชุมชนท้องถิ่นที่แม่สายเนี่ยเขายังดำนาโดยใช้แรงงานคนอยู่นะครับแต่ก่อนที่จะไปเที่ยวตามท้องนาออกกำลังกายเนี่ยแน่นอนว่าจะมีภารกิจ ที่ต้องทำให้สำเร็จนะครับนั่นก็คือ พาบีบีกับโซนี่มาออกกำลังกาย นะนี่อยู่ข้างหลังเห็นไหม พาบีบีกับโซนี่มาออกกำลังกายนะครับผมมาวิ่งแล้วก็ให้เขาได้ เห็นอะไรแปลกๆใหม่ๆนะครับผมนี่ไงวิ่งมาแล้วไหนพี่โซนี่ไปไหนลูกพี่โซนี่ไปไหนแล้ว ไหนพี่โซนี่ไปไหน พี่โซนี่ไปไหนหนูทักทายหน่อยหนูทักทายหน่อยนี่บีบีนะครับผมบีบี บีบีนะครับผมพี่โซนี่ไปไหนแล้วพี่โซนี่ เขาก็จะตามเราแต่ว่าโซนี่เนี่ยเขาจะวิ่งไปนู่นไปไกลๆหน่อยแล้วเขาก็แต่ว่าเรียกก็มานะฮะ ไปวิ่งฝั่งนู้นกัน <laughs> หนูไม่มองกล้องเลยหนูไม่มองกล้องบีบีนะครับผม เริ่มเหม็นแล้วเนี่ยเหม็นแล้ว <laughs> หนูไม่มองกล้องเลยหนูมองกล้องหนูมองแต่พี่โซนี่ ไป บีบีนะฮะโอเคเดี๋ยวพาเขาวิ่งเสร็จเดี๋ยวจะพาทุกท่านไปดูบรรยากาศ ชนบท <laughs> ท้องไร่ท้องนานะฮะที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะฮะ แผ่นดินเหนือสุดของประเทศไทยนะครับผม ไปกลับแล้วไป อึ๊บอ่ะไป มาวิ่งมาฝั่งนี้วิ่งมาฝั่งนี้เร็วไป อันนี้จะเป็นถนนเส้นประจำเลยนะฮะที่บีบีกับโซนี่เนี่ยมาวิ่งออกกำลังกายนะฮะ ก็เป็นกิจวัตรประจำวันทุกวันนะครับที่จะต้องพา ลูกชาย <laughs> แล้วก็ลูกสาวนะฮะนี่สองตัวนี้แหละมาวิ่งออกกำลังกาย ตอนเย็นๆนะครับ และนี่ก็คือจักรยานเรานะครับผมบีบีไม่ต้องออกมาแล้วลูกบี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 หนูไม่ออกมาพ่อไปปั่นจักรยานก่อนลูก ไม่ต้องออกมาแล้วพ่อไปปั่นจักรยานแล้วลูกเข้าบ้านไป มันชื้นแฉะนะเห็นเปล่า มันชื้นแฉะ ไปเร็วเข้าบ้านอย่างนี้เข้าบ้านเลย เข้าบ้านไป เข้าบ้านลูกพ่อไปปั่นจักรยานก่อนหนูจะมาตามไม่ได้หรอกนะรถเหยียบเอาเลยแหละไปเข้าบ้านไป โซนี่ไม่ออกมา ไปเร็วเข้าบ้านไป มาเร็วเข้ามาบีบีมา มาเร็วเข้ามา มาเข้ามา เข้ามาเร็ว มาพ่อปิดประตูละ โซนี่เข้ามา อยู่ในบ้านลูกอยู่ในบ้านกันอยู่ในบ้านนั่นแหละไม่ต้องมาไม่ต้องตามไม่ต้องตามพ่อลูก ไม่ต้องตามพ่อไปปั่นจักรยานแป๊บเดียวเอง ไปนั่งเล่นในบ้านไปนั่งเล่นในบ้าน ไปนั่งเล่นในบ้าน ถนนเส้น ปั่นจักรยานของเรานะครับผม ถนนเส้นนี้ก็จะอยู่ห่างจากแม่สายประมาณสัก5 กิโล6 กิโลนะครับผม ที่นี่เขาดำนาเห็นไหม เขาเพิ่งจะดำกันไป มันจะเป็นสี่เหลี่ยมอยู่แบบนี้แหละนะฮะ น้ำเยอะมากอุดมสมบูรณ์มากเลยที่แม่สายอ่ะ มีนก สีขาวๆด้วยนะครับนกตรงนั้น นาของพ่อใช่ไหมครับ กี่ไร่ครับผม
มีหลายไร่อยู่
หลายไร่อยู่เนาะเดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยดำกันแล้วนานๆจะเจอทีเนาะ
เดี๋ยวนี้ใช้รถหมดแล้ว
จะใช้รถหมดแล้วแล้วก็หว่านเอาเนาะพ่อเนาะ นี่พ่อกับย่าเองเหรอครับนี่
ทำเอง
ทำเองหมดเลย บ้านๆเลยเนาะรถซาเล้ง <laughs> เดี๋ยวผมไปดูเขาดำนาก่อนว่า ม่วนนะ <laughs> เสร็จแล้วครับ เสร็จยัง เสร็จแล้วเนาะ
ဟေးလာလူလေးအသားလေးပွေးနေလေ
အေးအဲ့တခုရိုက်နေပေါ့
အေး
အေးပြားလဲပြားနေဦးမေ
လေဘိုင်းဘိုင်းနဲ့လေ
ဟို
အသားလေးပွေး သွန်းတာလေရော
โอเค
အမလေး
လေလေ
အမလေးကို
เสร็จแล้วเหรอครับ เสร็จแล้วเหรอ
ဒီလောက် အိုးကနွယ်နွယ်
เสร็จแล้ว
အသားလေးပွေးတာဗျာဟိုကလည်းမကိုနေမယ်ဗျာဟုတ်ပါအောင်မယ်။